และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านค้นหาตัวยามหาวิทยาลัยมหิดล ผู้วิจัยสารสกัดจากกระชายขาวกับการต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ดร.สุภฤกษ์บวรพินโยหรือว่าอาจารย์นนท์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทางบ้านครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะอยากให้อาจารย์ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าคนไทยเนี่ยจะได้รับข่าวดีแล้วก็จะได้เฮกันไหมคะกับเรื่องของกระชายขาวค่ะอาจารย์
เรา มีความมั่นใจนะครับตอนนี้คือว่าเราตั้งแต่ในการค้นพบว่ากระชายขาวนะครับสามารถ ต้านหรือว่ายับยั้งตัวเชื้อเนี่ยครับได้ถึงระดับ 100% เนี่ยนะฮะในหลอดทดลองก่อนนะครับ
ค่ะ
เราก็มีการคือว่าพิสูจน์เพิ่มเติมในหลอดทดลองเหมือนกันแต่ว่า ได้ที่ชูมาเลยหรือว่าเป็นตัวเนื้อเยื่อนะทดลองนะครับที่มันใกล้เคียงมนุษย์มากขึ้นนะครับก็ยืนยันครับว่าตัวสารสกัดกระชายของเราเนี่ยที่มีสาร2ตัวนะครับก็คือ pinostrobin นะครับแล้วก็ pantotene A นะครับที่เป็นสารสำคัญที่อยู่ในสารสกัดกระชายเนี่ยสามารถยับยั้งได้จริงนะครับแล้วก็ระหว่างทางที่เราดำเนินการต่อมาก็คือว่าในการที่ทำยังไงนะให้กระบวนการเราเนี่ยเข้าสู่ระดับอุตสาหกรรมให้ได้นะครับก็คงไม่ได้เป็นสกัดอยู่ในห้องแลบแล้วคือตรงนี้ก็คือสำเร็จแล้วเนี่ยมีการทดสอบแล้วก็มีการพิสูจน์ว่ากระบวนการสกัดเราในระดับอุตสาหกรรมสามารถทำได้นะขั้นตอนต่อไปคือการที่เราจะ
ค่ะ อืม
formulate หรือว่าทำเป็นตัวยาขึ้นมานะครับรูปแบบยาจะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะครับแล้วตอนนี้นะแล้วก็อย่างที่ท่านพิธีกรถามว่ามีข่าวดีไหมครับมีครับผมครับก็คือในระหว่างทางเนี่ยครับก็คือในสูตรของเรานะครับที่
ค่ะ
มีการทดสอบนะครับในผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะครับแต่ไม่มีอาการมากนะครับกับทางราชทัณฑ์นะครับผมในกลุ่มนี้เนี่ยเราเรียกว่าการศึกษาแบบเรียกว่า observational study นะครับก็พบว่านะครับใน 30 ผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อเนี่ย หลังจากที่ให้กระชายเราไปนะครับสารสกัดของกระชายเราไปเนี่ยพบว่าหายขาดนะครับ
โอ
ไปแล้วก็ไม่สามารถตรวจเชื้อพบได้ด้วย
้
PCR นะครับภายใน 7 วันนะครับแล้วก็เรื่องของปอดเรื่องอะไรก็ดีครับแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงตามมาครับซึ่งตรงนี้เราก็คงต้องดำเนินการต่อไปนะครับก็คือในระหว่างทางนี่นะครับก็เราจะมีการทดสอบเพิ่มเติมนะครับกับกรมแพทย์แผนไทยนะครับผมแล้วก็ทางรามาธิบดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บุษราคัมนะครับผมแล้วก็ที่ hospital ที่โรงพยาบาลจักรีนฤบดินทร์นะครับผมครับก็คิดว่าประมาณ เป็นพันระดับพันผู้ป่วยขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็คือเราก็จะเต็มที่ที่สุดครับผมครับก็จะให้ ยาของเราเนี่ยฮะเป็น สารสกัดกระชายของเราที่ได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ย ช่วยกับทุกๆคนในเวลานี้นะครับผมครับ
ค่ะคาดว่าเราจะได้น่าจะได้ใช้อย่างเป็นทางการเนี่ยประมาณช่วงไหนคะอาจารย์
ถ้ามีข้อมูลจากการศึกษานะครับในเพิ่มเติมนะครับ เราคิดว่านะครับก็คิดว่า ผมคิดว่ามาสัก3 เดือนหลังจากนี้ครับน่าจะไปได้แต่ว่าอาจจะได้เร็วกว่านั้นนะครับต้องบอกก่อนนะขึ้นจากกับผลที่เกิดขึ้นเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องใช้เวลาเนี่ยเพราะว่าสิ่งนี้คือว่าเราต้องใช้สารปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้อย่างไรให้เหมาะสมแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคำนึงให้มากที่สุดครับแต่ยังไงเราก็จะทำให้เต็มที่สุดครับผมจริงๆยาแผนปัจจุบันเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วยาที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นในรูปของเป็น
อา ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
herbal supplement หรือว่าสมุนไพรเสริมสุขภาพนะครับ
แล้วขั้นตอนในการสกัดล่ะคะเราใช้รูปแบบยังไงในการสกัดกระชายขาวอะคะ
ได้ครับจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่ผมกล่าวถึงที่ มีสารสำคัญ2ตัวนะครับก็มี pinostrobin แล้วก็
ค่ะ
panalutin A เนี่ยสาร2ตัวเนี่ยเขาจะละลายได้ดีในแอลกอฮอล์นะจากนั้นคือกระบวนการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยเราใช้อุตสาหกรรมก็คือเราใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวสกัดออกมาครับผมฮะถึงจะได้ปริมาณของสารเนี่ยถึงปริมาณที่เหมาะสมและเพียงพอในการที่จะพัฒนาเป็นแคปซูลต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะถ้าหากว่าวิจัยสำเร็จแล้วกระชายขาวได้ใช้เป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันอาจารย์มองดูว่าจะส่งผลอย่างไรต่อพืชสมุนไพรไทยของเราแล้วก็เกษตรกรผู้ปลูกบ้างอะคะ
ในจุดนี้เองนะครับเมื่อมันมีคือว่าความต้องการนะครับว่ารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมียาที่ดีนะสามารถที่จะใช้ได้ทั่วโลกนะครับตรงนี้เองนะมันจะเป็นกรอบสำคัญคือว่าจะทำให้เกษตรกรไทยนะครับปลูก สมมติอย่างเช่นกระชายขาวนะครับได้อย่างมากมายนะครับแล้วก็ปลูกให้ตามมาตรฐานนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะส่งผลดีต่อเกษตรกรไทยนะครับและยิ่งต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ส่งตัวยาเนี่ยไปทั่วโลกได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็ยิ่งทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยยิ่ง ดีขึ้นมาตลอดอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ 919 ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับก็ตรงกับวันหยุดนะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคมนะครับ พี่ก็ได้รับรายงานผู้ติดเชื้อของเราเพิ่มขึ้นมาอีก 3 รายนะครับก็เป็นทั้งท่านตุลาการเป็นของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานของเรา รวมไปถึงรปภ.ด้วยนะครับก็ จะได้ให้ข้อมูลพวกเรานะครับว่ามี ใครมีส่วนที่ เกี่ยวข้องหรือว่าจะได้ ดูในเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยนะครับก็ปรากฏว่าได้รับรายงาน เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ 41 นะครับในส่วนของศาลปกครองของเรานะครับ ก็เป็นตุลาการศาลปกครองกลางนะครับองค์คณะที่ 16 นะครับปฏิบัติงานอยู่ที่ชั้น 8 ที่อาคารศาลปกครองที่แจ้งวัฒนะของเราเนี่ยนะครับก็มีไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 6 สิงหาคมนะครับก็ได้มาปฏิบัติงานที่อาคารศาลปกครองที่องค์คณะ 16 ชั้น 8 นะครับ ตรงกลางฝั่งด้านหลังนะครับ ในช่วง 10 โมงถึง 11 โมงก็มีการนั่งพิจารณาคดีที่ห้องพิจารณาคดี 10 ชั้น 3 นะครับ วันที่ 7 ถึง 8 นะครับก็พักอยู่ที่บ้านน้องสาวที่เจริญนครนะครับก็อยู่ที่บ้านตลอดนะครับไม่ได้ออกไปไหนนะครับแต่ว่าในบ้านก็มีครอบครัวเป็นน้องสาวมีผู้พักอาศัยอยู่ 5 คนนะครับก็มีทั้ง ตัวท่านตุลาการเองนะครับมีคุณพ่อมีน้องสาวน้องเขยแล้วก็หลานอีกคนหนึ่งนะครับ พอวันที่ 9 นะครับก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองที่องค์คณะ 16 นะครับช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2ก็นั่งพิจารณาคดีที่ห้องพิจารณาคดี 10 นะครับแล้วก็กลับไปที่พักซึ่งเป็นอาคารชุดแถวปากเกร็ดนะครับ วันที่ 10 ครับก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองที่องค์คณะ 16 ตามปกตินะครับช่วง 10 โมงถึง 11 โมงก็มีการนั่งพิจารณาคดีที่ห้องพิจารณาคดี 10 อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับที่พักนะครับ ระหว่างที่มาปฏิบัติงานก็จะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับแล้วก็รับประทานอาหารในห้องคนเดียวนะครับ ในการนั่งพิจารณาคดีก็จะมี ตุลาการอีก 4 ท่านนะครับมีพนักงานคดีปกครอง 3 คนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ที่ร่วมนั่งพิจารณาคดีด้วยนะครับแล้วก็บางคดีก็มีคู่กรณีด้วยเหมือนกันนะครับก็ ในวันที่ 11 นะครับก็ปรากฏว่า น้องสาวของท่านก็เริ่มมีอาการไข้นะครับก็จึงมีการตรวจด้วยชุดตรวจด้วยตัวเองนะครับก็ทราบว่า ตัวน้องสาวเองก็มีผลเป็นบวกนะครับส่วนตัวของท่านตุลาการเองตรวจครั้งที่ 1 ทราบผลเป็นลบนะครับแล้วก็เลยเริ่มกักตัวอยู่ที่บ้านครับ ต่อมาวันที่ 12 นะครับน้องสาวก็เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ครับ ตรวจด้วยวิธี RT-PCR นะครับแต่ว่าตัว ท่านตุลาการเองไม่ได้รับคิวตรวจในวันนั้นนะครับวันที่ 13 น้องสาวทราบผล RT-PCR ว่าพบเชื้อนะครับแล้วก็ ตัวท่านตุลาการเองก็เข้ารับการตรวจแบบ Drive Thru นะครับก็ ที่ f e s t Side Clinic นะครับตรวจครั้งที่2นี่ครับก็ยังทราบผลว่าเป็นลบอยู่นะครับวันที่ 14 ก็เลยกักตัวที่บ้านน้องสาวโดยแยกห้องนะครับส่วนวันที่ 15 น้องเขยก็เริ่มมีอาการป่วยอีกคนหนึ่งนะครับทาง ตัวท่านตุลาการเองทางน้องเขยแล้วก็หลานก็เลยเข้ารับการตรวจด้วยวิธี RT-PCR นะครับที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่ประชาชื่นนะครับ ปรากฏว่าตัว ท่านตุลาการเองตรวจครั้งที่ 3 แล้วนะครับก็ยังทราบผลว่าไม่พบเชื้อนะครับแต่ว่าน้องเขยแล้วก็หลานนะครับทราบผลว่าพบเชื้อนะครับในระหว่าง 11 ถึง 15 สิงหาคมเนี่ยก็ ตัวท่านเองก็อยู่ใกล้ชิดกับหลานบ้างนะครับแล้วก็ 16 ถึง 18 เนี่ย ก็กักตัวที่บ้านน้องสาวนะครับโดยแยกห้องนะครับแล้วก็พอวันที่ 19 นะครับก็เลยเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาล World Medical พร้อมกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ถือว่าก็ตรวจท่านเองตรวจเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ทราบผลว่าพบเชื้อนะครับส่วนคุณพ่อทราบผลไม่พบเชื้อนะครับแล้วก็ ขณะนี้ก็อยู่ที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็กำลังสำรวจ ในกลุ่มผู้เสี่ยงอยู่นะครับแล้วก็ทางสำนักบริหารทรัพย์สินก็ได้เข้าทำความสะอาดพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ตัวท่านเองก็อยู่ระหว่างประสานงานกับสถานพยาบาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปนะครับซึ่งเราก็ได้มีการประสานกับผู้บริหารของโรงพยาบาลไว้ ล่วงหน้าไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับผู้ติดเชื้อรายที่ 42 นะครับก็เป็นน้องพนักงานธุรการ สังกัดกลุ่มสนับสนุนงานวิชาการสำนักประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ ในไทม์ไลน์นะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับวันที่ 6 สิงหาคมช่วง 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นก็ปฏิบัติงานที่กลุ่มสนับสนุนงานวิชาการชั้น 9 ที่ศาลปกครองนะครับ โดยที่ตัวน้องเองก็นั่งปฏิบัติงานที่โต๊ะนะครับไม่ได้เดินไปไหนแต่อย่างใดนะครับตอนพักกลางวันก็นำอาหารมาเองนะครับแล้วก็รับประทานคนเดียวที่โต๊ะนะครับ พอมาวันที่ 7-8 ก็เป็นวันหยุดก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับพอวันที่ 9 ก็ เข้าในส่วนของ work from home ก็อยู่ที่บ้านทั้งวันนะครับ 10 ถึง 11 ช่วง 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นก็เข้ามาปฏิบัติงานที่กลุ่มสนับสนุนงานวิชาการที่ชั้น 9 นะครับก็นั่งปฏิบัติงานที่โต๊ะไม่ได้เดินไปไหนเลยนะครับพักกลางวันก็นำอาหารมาทานเองรับประทานคนเดียวที่โต๊ะเหมือนตามที่น้องปฏิบัติตัวเป็นประจำอยู่นะครับ แล้วก็เดินทางมาทำงานโดยรถจักรยานยนต์ซึ่งสามีเป็นผู้มารับมาส่งนะครับ วันที่ 12 เป็นวันหยุดก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับวันที่ 13 ก็ work from home ก็อยู่บ้านทั้งวันอีกเช่นเดียวกันนะครับวันที่ 14 เนี่ย ตอนช่วง 8 โมงเช้าเนี่ยก็พาสามีนะครับไปโรงพยาบาลการุณเวชนวนครนะครับเนื่องจาก สามีเป็นไข้หวัดนะครับแล้วก็วันที่ 15 ก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับพอวันที่ 16 นะครับก็ work from home อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้านทั้งวันนะครับ แต่พอวันที่ 17 นะครับในช่วงที่ work from home อยู่ก็เริ่มมีอาการ น้ำมูกไหลมีอาการคัดจมูกแล้วก็ไอนะครับพอ 8 โมงเช้าก็ พาสามีไปตรวจโควิด -19 ที่เทศบาลท่าโขลงนะครับที่จังหวัดปทุมธานี ก็โดยที่น้องเองก็นั่งรออยู่ด้านนอกไม่ได้เข้าไปด้วยนะครับ พอช่วง1 ทุ่มนะครับก็ทราบผลการตรวจของสามีว่าติดเชื้อโควิดนะครับ พอมาวันที่ 18 นะครับน้องก็ work from home อยู่ที่บ้านทั้งวันนะครับแล้วก็ได้ไปจองคิวตรวจโควิดทั้งครอบครัวเลยนะครับก็ประกอบไปด้วยทั้งตัวเองแล้วก็สมาชิกในครอบครัวอีก 5 คนนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์เข้าตรวจวันที่ 19 สิงหาคมนะครับก็วันที่ 19 ช่วง 8 โมงครึ่งก็เดินทางพร้อมกับครอบครัวไปตรวจคัดกรองที่ตรงเทศบาล ท่าโขลงนะครับแล้วก็ตอนช่วงทุ่มหนึ่งก็ทราบผลว่าตัวเองแล้วก็สมาชิกในครอบครัวอีก5คนเนี่ยติดเชื้อโควิดทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยู่ระหว่างการสำรวจกลุ่มผู้เสี่ยงในแต่ละระดับอยู่นะครับแล้วก็สำนักบริหารทรัพย์สินก็ได้เข้าทำความสะอาดในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกรายหนึ่งก็ถือเป็นในกลุ่มบุคลากรภายนอกที่มาปฏิบัติงานในอาคารศาลปกครองของเรานะครับเป็นรายที่31นะครับสำหรับบุคลากรภายนอกนะครับ ตรงนี้ก็ไทม์ไลน์ของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับที่ติดเชื้อโควิดนะครับก็ ในตั้งแต่วันที่6นะครับก็มาปฏิบัติงานที่อาคารศาลปกครองรปภ.นี่ก็จะประจำจุดที่หน้าลิฟต์ชั้น10นะครับฝั่งกรมการกงสุลนะครับพอเลิกงานก็จะกลับบ้านพักซึ่งอยู่แถวคลองประปานะครับโดยที่รปภ.ท่านนี้ก็พักอาศัยกับภรรยาซึ่งมีอาชีพขายของอยู่หน้าบ้านนะครับ ช่วงวันที่7ถึง8ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับวันที่9ก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองประจำจุดหน้าลิฟต์ชั้น10เช่นเดิมนะครับเลิกงานก็กลับบ้านตามปกตินะครับพอวันที่10สิงหาคมนะครับภรรยาไปตรวจหาเชื้อโควิดที่ศูนย์ราชการที่อาคาร B นะครับเนื่องจากว่าจะไปเยี่ยมหลานที่เพิ่งคลอด ก็ทราบผลเป็นบวกนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ตรวจอีกครั้งแล้วก็ให้กลับมารอผลนะครับแล้วก็ได้รับ SMS แจ้งว่าผลเป็นลบก็เลยตอนนี้ครับก็ไม่แน่ใจว่าติดเชื้อหรือไม่นะครับก็ได้พยายามติดต่อสอบถามข้อมูลแต่ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ หัวหน้ารปภ.ก็เลยมีคำสั่งให้ กักตัวอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ วันที่ 11 ก็ไปตรวจที่ศูนย์ราชการอาคาร B ก็ผลก็เป็นลบนะครับช่วง 10 ถึง 17 ก็กักตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะครับวันที่ 18 ครับก็ตอนนี้ครับเริ่มมีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นแล้วก็มีน้ำมูกนะครับวันที่ 19 ก็เข้ารับการตรวจคัดกรองโดยวิธี RT-PCR ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับก็พอวันที่ 20 นะครับก็ ตัวเองก็ทราบผลว่าพบเชื้อนะครับทางในส่วนภรรยานะครับก็เข้ารับการตรวจคัดกรองอีกครั้งโดย วิธี RT-PCR ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรอผลอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ทาง ผู้เกี่ยวข้องก็ จะสำรวจกลุ่มผู้เกี่ยวข้องในเรื่องที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ทางสำนักบริหารทรัพย์สินก็ได้เข้าทำความสะอาดพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ทางรปภ.ก็อยู่ระหว่างประสานกับสถานพยาบาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปนะครับก็ ตอนนี้ก็ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ส่วนมากก็อย่างที่พี่ว่านะครับก็ติดมาจากบุคคลในครอบครัวทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ย้ำกับพวกเราอีกทีนะครับว่าถ้าสามารถใช้มาตรการ ทั้งที่ทำงานและก็ที่บ้านนะครับให้รัดกุมทั้งสองที่นะครับก็จะดีที่สุดนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะบ้านที่มีที่ครอบครัวมีสมาชิกมากๆแล้วก็ สมาชิกก็ต่างคนต่างออกไปติดต่องานหรือประสานงานหรือไปปฏิบัติงานอะไรข้างนอกต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะ ทำให้เป็นผู้เสี่ยงได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ยิ่งอยู่ในครอบครัวเนี่ยอย่าพยายามทานอาหารร่วมกันเลยนะครับก็แยกกันทานแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ ใส่แมสนะครับในเวลาพูดคุยกันนะครับก็จะทำให้พวกเราลดความเสี่ยงไปได้นะครับเราฝากน้องๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับในช่วงสุดท้ายนะครับก็อย่างที่พี่เคยบอกพวกเราครับก็อยากให้ ช่วยกันส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทางสาธารณสุขแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับก็ อันนี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับก็นอกจากส่งกำลังใจให้แล้วนะครับเราก็ทำตัวไม่ให้ประมาทนะครับเพราะว่าถ้าเชิงป้องกันเราดีนะครับทางบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและผู้เกี่ยวข้องต่างๆเขาก็จะเหนื่อยน้อยลงนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ช่วยกันนะครับทั้งให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันไม่ประมาทนะครับตรงนี้นะครับก็ฝากพวกเราไว้ด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้ก็เชิญชวนครับทั้งพวกเราเองแล้วก็เชิญชวนคนไทยทุกคนนะครับ มาร่วมกันทำสิ่งดีๆด้วยกันนะครับทำคลิปวิดีโอ1นาทีนะครับส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่ จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพร่พาปรากฏอยู่ในไมตรีแห่งความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ให้ เรา ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน
จำไว้